มากินต้มยำกุ้งเด้อพี่น้องเอ้ยฝีมือแม่มันศิลป์ครับหรือว่าสาวคุยครับพี่น้องตัวใหญ่เป่งๆครับนอนเลียดเฟลาดฟาดคายปากถ้วยไปถ่ายพี่น้องเอ้ยว่านะ กุ้งลายเสือครับพี่น้องตัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับผม มื้อนี้เช้านี้ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องครับเดี๋ยวเอ่ยไอ้สู้ขู่สุคนครับมื้อนี้ มากินต้มยำกุ้งเด้อพี่น้องเอ้ยฝีมือแม่มันศิลป์ครับหรือว่าสาวคุยครับพี่น้องตัวใหญ่เป่งๆครับนอนเลียดเฟลาดฟาดคายปากถ้วยไปถ่ายพี่น้องเอ้ยว่านะ กุ้งลายเสือครับพี่น้อง ฝนตกแห้งครับพี่น้องเมื่อคืนนี้โอ้ยเท่าเดี๋ยวนี้ครับยังแซงแสะแซงแสะอยู่เศร้ากับบ่เป็นครับอึ้งห้องสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยบ่ได้ไปไต่ครับมันดึก <laughs> เฝ้าตื้ออึ้งงางครับพี่น้อง <laughs> เขียดที่หมูห้องแตกสวดๆด้วยพี่น้องเอ้ย อ่ะอยู่ไก่กงให้บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้มันฝนตกครับบ่ว่าหมากมันกับคูอิหยังกับคูมื้อนี้กินทั้งสิ่งหน้าครับพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้ มาจำเขากันเด้อพี่น้องเอ้ยจักเล็กจักน้อยครับ อ่ะซ้อนกลางเด้อพี่น้องเนี่ยนี่เป็นซ้อนกลางอันนี้เป็นซ้อนขอบ โอ้ยเห็ดก็มีเด้อพี่น้องเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า อาบีครับ เอาง่ายๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย พร้อมข้าวครับมื้อนี้เว้าไทยเด้อพี่น้องเอ้ยมีข้าวเจ้าครับ พวกนะ ฮะ นี่เด้อ กุ้งครับกุ้งลายเสือ มาพี่น้องมาบาดเนี่ย แซ่บๆกันครับอากาศสีเย็นครับสดชื่นร้อนครับพี่น้องมื้อนี้ลองข้อหน่อยกัน แซ่บครับพี่น้องแซ่บ เทหาดเลยพี่น้องเทหาดเลยบาดนี้ จวก นี่ ง่อยโพ่นสากลากบ่พี่น้องเอ้ย มาครับแซ่บๆกันครับบัดนี้ เขาไหม มันเฮ็ดใส่เฮ็ดให้อีหลีเนาะพี่น้องเอ้ย จัดไปครับ ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ข้าวท้าแซ่บ ข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มันคือข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็ถนัดกันเลยครับ โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย ขอโทษจะได้กินอะไรก็เรากระเดียดต่อ กาแซ่บบ้านเฮาครับ พร้อมเห็ดนางฟ้าเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดนางฟ้า บ่ถนัดปานใดบ่ ตัวเงี้ยเป่งๆพี่น้อง มันเด้อครับเนี่ย บักขามพี่น้องเอ้ย ปลาไข่กุ้ง หัวหอม บรรยากาศดีพี่น้องเอ้ย อันนี้เนาะพี่น้องเอ้ยฝนตกว่าทางคุณ ขอตอบพี่น้องงามง่าย โอ้มันนี่ไม่เสียสูตรอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปกูพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มันได้บอกว่าไผดอกหิว มาเด้อแฟนคลับสมองสมบัติเนี่ย โอ้ตัวนี้รู้จากหัวทวนเลยพี่น้องเอ้ย นุ่ม หอม หวาน ฝีมือแม่มันสิล้วนๆพี่น้อง พริกเผาก็เฮ็ดเอา หาจะสู้กันพี่น้อง บ้า ป่านอยู่ในภัตตาคารเราด้วยกินไว้น้ำมีฮอตเซตสู้พี่น้องเอ้ย <laughs> จัง เอา มันเป็นยังไงเนาะ นี่ ว่าตัว หัวมันรุดง่ายหาหมอจากกันยากเลยพี่น้องเอ้ย กุ้งลายเสือครับกุ้งลายเสือเนี่ย กินอยู่เตียงไห้เตียงหน้าได้พี่น้องเลย ฝนตกลิ้นซ้ำใจซ้ำใจครับ นุ่ม ไม่ได้จำไม่ได้หรอก เห็ดนางฟ้าด้วยพี่น้อง เห็ดนางฟ้า พอดี เอามันจะเป็นหัวไฟ จัดออกมาพี่น้อง ยำดีแต่ละเฮ็ดปานตักกินพี่น้องอ่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนซ้อนนะพี่น้องซ้อนนี่ซ้อนบ่มัน นี่ ซอยบุบๆเข้าไปพี่น้อง ศีสากุ้งเด้อพี่น้องเนี่ย บ้า นี่ครับพี่น้อง โอ้แซ่บไปเลยพี่น้องเลยต้มยำกุ้ง กุ้งลายเสือ ข้าวตามมันยังพูนๆพี่น้องเลย กินเมื่อจานนี่ทำข้าวหากันได้พี่น้องเลย <laughs> เอา มากินนี่มันสีปัจจุบันเพื่อนคน นำกันเลยพี่น้องเลย กินหมดพี่น้องเสียดายเขา หลังสู่ฟ้า หน้าสู่ขี้ดิน มันค่อยเป็นร่มเนี่ยพี่น้อง ส้มบักขาม แซ่บพี่น้องแซ่บ หมางหลังคาใหม่พี่น้องเอ้ยเย็นสวยๆ อ๋อแล้วต้มยำด้วย มาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเขา <coughs> คอมเมนต์มาถามกันเด้อพี่น้องเด้อ สองน้อง เฮ้ย ไล่ต่อไปเด้อ สุดไม่อร่อยพี่น้องเด้อ ประตูดินแจมแจ๊จำแจ๊ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเด้อครับที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับพี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยจุผักครับคลิปนี้ครับพี่น้องต้มยำกุ้งครับต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งลายเสือครับพี่น้องแต่ว่าเสือมันบ่มีลายแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> มันถือน้ำร้อนครับ แดงจึงคือสำหรับคลิปนี้ครับไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าครับพบกันใหม่โชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนละล่ำรวยสู้ขู่สุคนมีเงินมีทองมีลูกมีเต้าคุ้นๆสู่ขู่สุคนครับผมบ่าวปุ้ยกล่าวคำว่าสวัสดีครับ จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวปุ้ยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ